เอากลุ่ม3ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนมากลุ่ม1
จากเคสที่สองนะครับ มีการเทเสาแล้วว่า ทางเราได้เป็นผู้ควบคุมงาน แล้วก็อนุมัติให้เทเสาตามที่มีเหล็กกำหนดไว้ก็คือเหล็ก EB 28 50 เส้นนะครับ อันนี้สาเหตุมันก็จะเกิดมาจากผู้รับเหมาเนี่ยใช้เหล็กที่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ หรือว่ากรณีหนึ่งก็คือ ใช้ผิด เพราะว่าการที่เราจะใช้เหล็กในโครงการเนี่ยจะต้องมีการเหมือนที่เขาบอกกลุ่มสองบอกว่าจะต้องมีการเลือกวัสดุ ที่ตรงตาม สเปคกำหนดไว้ครับ แล้วค่อยมาใช้ในโครงการ
อ่ะต่อ
แล้วก็ คือจะทำยังไงก็คือ ตรวจสอบว่า material ที่นำมาใช้มีการ approve หรือไม่ แล้วก็ ถ้ามีการ approve ก็คือตรวจสอบว่าตัวที่ approve เนี่ยตรงกับตัวที่ใช้งานหรือเปล่า
อืม เราผิดอะไรไหมครับ
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดนะเพราะว่าการอนุมัติในครั้งนี้
เพราะว่ามันเป็นต้องเป็นตามขั้นตอนก็คือต้องอนุมัติวัสดุก่อนถึงจะใช้วัสดุนั้นกับโครงการนะครับ
อืม
ในโครงการ
ไหนมีใครเสริมอะไรบ้างเพื่อนๆเราผิดไหม อยากรู้ว่าเราผิดไหม ผิดข้อหาอะไร
วัสดุที่เขาขออนุมัติมาเป็น SD40 ซึ่งไม่ตรงตามแบบเราก็ผิดแล้วตรงที่เรา แอปพูไปได้ยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดว่า
Approve material หรือ approve อะไร
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราแอปพูไปตรงที่เขาส่งมาก็คือเป็น SD 50ถูกต้องตามแบบ แล้วเขาใช้ผิดก็คือเราก็ยังผิดอยู่ตอนที่เราไปตรวจแล้วเราอนุญาตให้เขาเทได้ยังไง เพราะว่ามันที่เหล็กมันก็เขียนบอกอยู่แล้ว
อืม
<laughs> ว่าเป็นวัสดุตัวไหนอะค่ะ
ตกลง
แล้วก็
ครับครับ
ที่จริงสาเหตุเบื้องต้นมันน่าจะมาจากไอตัวผล test เหล็ก เพราะว่าที่จริงมันต้อง test ก่อน เราต้องทราบผล test ก่อนที่จะใช้งานนะคะแต่ว่าอันนี้คือเราเทไปแล้วใช้งานไปแล้ว แล้วก็ผล test เพิ่งตามมาทีหลังอะไรเงี้ย
ความผิดของเราข้อหาแรกคือว่าถ้าเรา approve ผิด material approve SD 40 เป็น SD 50 ก็แสดงว่าเราผิด ในแง่ของการตรวจ material approve ในแง่เอกสาร นะครับ ข้อหาที่สองก็คือว่า อนุมัติให้เท ใช่ไหมครับ ไม่รอผลเทสมีไหมเคสนี้ มีไหมหน้าสนามทำแบบนี้เปล่า ทำเปล่า ถ้าไม่รู้นะถ้าทำก็มีความเสี่ยงกันถูกไหมครับ เพราะจริงๆแล้วปัญหาณวันนี้คืออะไร ปัญหาถ้าเกิดว่าเรามอง เราหยุดที่ผล test ก่อนนะเราดูที่ตัวนี้ก่อน อันเนี้ย ถ้ายังไม่มีผล test เนี่ยผิดไหมเนี่ย ผิดไหม ถ้าไม่มีผล test เลยนะ
ไม่ผิดครับ
เอาวรรคนี้เอาออกไปเลย
ไม่ผิดครับ
ผิดไหม
ไม่ผิด
ในแบบใช้อะไร
SD 50
SD 50หน้าสนามใช้อะไร
50
ผิดใช่ไหมครับผิดถึงไม่มีผล test เนี่ยผิดยัง ผิดแล้วนะเพราะว่าเราตรวจผิดใช่ไหม สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าเวลาไปตรวจหน้าสนามตรวจอะไรพวกนี้ตรวจเหล็กอ่ะ อย่าตรวจแค่อะไร
จำนวน
จำนวน ขนาด มีเรื่องชั้นคุณภาพพวกนี้ด้วยต้องตรวจ อันนี้บทเรียนอันนี้ก็คือเคสนี้เพื่อให้เห็นบทเรียนว่าการตรวจสอบเหล็กฮะ มีตรวจพารามิเตอร์อันนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ตรวจแค่ไปนับเส้นได้ป๊อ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 แล้วก็เล็ง25เว้ย เล็งผิดนี่มันจริงๆจริงๆแล้วมัน20ใช่ไหมครับนึกว่าใช่มันไม่ใช่นะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้ดูว่าอย่าลืมตรวจเรื่องชั้นคุณภาพด้วย ถ้าสมมุติ ว่าชั้นคุณภาพมันถูกและผล test มันยังไม่ได้อะ มันก็มีกระบวนการในการทดสอบ test ซ้ำของมันได้ นะครับ ว่า กระบวนการของมันคืออะไรซึ่งมันอาจจะ test แล้วก็ผ่านต่อไปก็ได้นะครับ เคสนี้ให้รู้ว่าเราผิดอะไร เราจะได้ไม่ผิดถ้าผิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ผิดเพราะว่ามีผล test มันผิดเพราะว่าเราตรวจผิด ยากไหม
Redesign
ยากไหม ยาก
รี
นะแล้วใคร redesign
ถาม
ใคร เป็นผู้แบบแก้ให้ไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่เพราะแบบผิดเปล่า
ไม่
อะไรผิด ทำผิดกับคุมผิดนะเนี่ย ทำผิดกับคุมผิด แล้วทำไมต้องให้ผู้ออกแบบมาแก้ ใช่ไหม เหมือนเคส เข็มเลี้ยงสูงผู้ออกแบบต้องแก้ไหม
ครับ
นะ แก้ไหม ไม่แก้ได้ไหม
ได้
ได้เพราะว่า
เพราะว่าแบบถูกอยู่แล้ว
แบบถูก สิ่งที่ผิดคืออะไรไปตอบผิด ถูกไหมเนี่ยเป็นคนคุมงานอ่ะระวังนะ แบบเขาถูกนะ ทุกอย่างก็แบบเขาถูกเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเห็นผู้ออกแบบเป็นที่พึ่งตลอดเลยอะไรอะไรก็ถาม นะครับ เพราะฉะนั้นให้รู้หัวอกเขาอกเราว่าเขาออกแบบเสร็จแล้วเขาก็ไปแล้ว ไอเราคุมงานอยู่ก็คุมให้มันเป็นไปตามแบบ ซึ่งถ้าเกิด redesign ได้ไหมได้ใคร redesign ใคร redesign ผู้รับเหมาใครตรวจ ใครตรวจใครตรวจ จบยัง
เอาจบที่
ใครตรวจเราตรวจไหม ตรวจรับรองไหม ตรวจเสร็จแล้วติ๊กว่าอะไร ตรวจแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่ as built นะ เรื่องนี้ไม่ใช่ as built as built drawing อ่ะสแตมป์ตรวจแล้วใช่ แต่ไม่รู้ว่าตรวจแล้วเป็นยังไงนะ as built อ่ะสแตมป์มาตรวจแล้วไอ้เรื่องนี้ผู้รับเหมา ส่งมาให้เรา approve ต้อง approve ไหมอ่ะ ไม่ approve ไม่ approve แปลว่าอะไร ไม่ติ๊กอะไรเลย ใส่ใต้โต๊ะ สสารไม่หายอยู่แล้ว แล้วไม่ approve เอกสารผู้รับเหมาส่งมาผู้รับเหมาบอกเอาไม่เป็นไรพี่ผม redesign ได้ redesign ส่งมา มีคำนวณเสร็จส่งมาพี่ดูหน่อย ไม่ดู ทำผิดกูไม่ดู ไม่ดูเสร็จจะเท งั้นผมจะเทใหม่นะ เทซ่อมเทอะไรก็ว่าไปพี่จะดูป่ะไม่ดูอีกเหรอ แล้วพี่มาอยู่ทำอะไรเนี่ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่นาราทิพย์ถามก็ไปเรื่อยๆถ้ามันมีความผิดเกิดขึ้นมานะโอ้โหมันแก้ยากมากเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะแล้วปฏิเสธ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 มันจะวนกลับมาที่เรา บางที โอกาสที่เราผ่านมาบางทีมันอาจจะเจอว่าไม่มีใครปฏิเสธเราไงเราก็เลยไม่ได้คิดเคสที่มันเลวร้าย วันนี้มาคิดเคสที่มันเลวร้ายขึ้นมาจะเห็นว่าถ้ามันเลวร้ายขึ้นมาจริงๆวันนี้เราสมมุติเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายมากๆเนี่ย วันข้างหน้ามันได้ไม่เกิดถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมา มันหาคนรับผิดชอบไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันผิดแล้วดูเวลาทำงาน ซีเรียสกับมันหน่อยอย่า ง่าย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 ไม่มีปัญหาแล้วมันแก้ยาก เพราะยังไงมันไม่พ้นผิดเราหรอกมันไม่พ้นเรา นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดเนี่ยถ้าผลลัพธ์มันผิดถ้าผลลัพธ์มันผิดนี่คือผลลัพธ์มันผิดนะถูกไหม ผลลัพธ์มันผิดมันไม่ได้เกิดจากการทำผิดเพียงอย่างเดียว มันเกิดจากการคุมผิดด้วยใช่ไหม ทำผิดคุมผิดมันถึงผิด ทำผิดคุมถูกมันผิดไหม เข้าใจยัง เราครูก๊อกที่สองคุมอย่าผิดเพราะผู้รับเหมาทำมีโอกาสผิดและมีโอกาสถูก ถ้าเป็นเจ้าของงานเขาก็จ้างเรามาเพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์ถูกหรือผิด ถูกเราต้องการให้มันถูก เคสที่ของกลุ่มที่สองก็คือเคสที่ 4นะครับ ยกเลิกตายางไหม เพราะเราเป็นผู้ช่วย เมื่อกี้บอก keyword คำนึงผู้ช่วย ผู้ช่วยให้งานถูกต้อง แต่บังเอิญช่วยแล้วงานไม่ ถูกต้อง ก็เลย บอกว่า มาช่วยเฉยๆนะ อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะมาช่วยเฉยๆนะ เจ้าของงานพอใจไหมมาช่วยเฉยๆไม่นี่จ้างมาช่วยอย่างนี้ จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันเคยมีเคส แบบนี้นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เคสที่ผู้รับเหมาที่เป็นประเภทแบบไหน
เก่า
ฮะ
เก่าเก่า
เก่าๆสัปดาห์ก่อนเราพูดถึงทำ PQ ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีคุณสมบัติอันนึงเนี่ย ที่เป็นคุณสมบัติว่าผู้รับเหมาเคยผ่านคดีความมีเรื่องเกี่ยวกับเคลมมีเรื่องอะไรพวกนี้มาหรือเปล่าซึ่งในการทำ PQ ตอนนั้นน่ะก็จะเป็น ตัวอย่างหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำนายได้ว่าในอนาคตเราจะเกิดอะไรกับเขา ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ถ้าเป็นผู้รับเหมาประเภทนั้นน่ะก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละครับ แต่ตะกี้มีอันนึงที่บอกว่าในสเปคมีอยู่แล้วเพราะจริงๆก็คือว่าในแง่ของสัญญาหรือคู่สัญญาเนี่ยผู้รับเหมาเป็นคู่สัญญากับใครครับ
เนื้อหา
เจ้าของงานใช่ไหมครับ ถูกปะ เราผู้งานเป็นเจ้าของงานเป็นกับใคร
เจ้าของ
กับเจ้าของมันเป็นคู่นี้อยู่ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ คนนี้ก็ต้องมีภาระ เขาเรียกอะไร ภาระหน้าที่สิ่งที่อยู่คู่กับหน้าที่คือ ความ รับผิดชอบ นี่ก็มีภาระ มีหน้าที่อยู่ มีความรับผิดชอบอยู่ใช่ไหมก็มีภาระใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่า มีกำหนดในสัญญาแล้ว เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ในอย่างที่เพื่อนบอกมีอยู่ในสเปคมีอยู่ในสัญญาแล้วเนี่ย
ที่
มันก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วมั้ง จำเป็นไหม
จำเป็น
จำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่า ถ้ามีอยู่ในสัญญาแล้วแบบนี้เลย
ผมคิดว่าใน แง่ของจิตวิทยา
ว่า ในแง่จิตวิทยาของใคร
ความเป็นผู้รับเหมาดู อะไรประมาณนี้
ในแง่จิตวิทยาที่ทำให้เกิดข้อโต้แย้ง
อ่า
หรือว่าทำให้เกิด
ก็ตาม
ปัญหา
ตรงเลย
มีแล้วมันจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา
ผมว่าไม่มีทำให้ ผู้เหมาจะได้ ย้ำในเรื่องของ ส่วนมากประมาณ แล้วก็ไม่ทำงานแล้ว
จะได้ รู้สึกว่าอะไร
ก็ไม่ทำงานลาถู มีความกระชับในการทำงาน มีการเน้นตลอดเวลา
อืม
ว่าคุณต้องทำให้ถูกนะคุณภาพ
อืม
อย่าตกนะ
อืม
ถ้าคุณตกก็คือคุณรับเต็มๆ
อืม
แต่ผมช่วยเช็คอีกรอบ
อืมอืม
มันก็โอเค
อืม
ไอเนี่ย ในแง่ของจิตวิทยาผมว่าโอเค
อืม ในแง่จิตวิทยาเป็นผลลบไหม ตกลงมันเป็นบวกหรือเป็นลบข้อความนี้
ก็เห็นวงการใหญ่เขาปั๊ม
เข้าใจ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 
เป็นผลบวกกับงาน
เป็นผลบวกของงาน
ครับ
เป็นผลบวกงาน
เพิ่มความรอบคอบในการที่จะส่งแบบหรือส่งอุปกรณ์ขออนุมัติ
อืม
ผลบวกของงานแล้วก็ผลบวกของสาวๆ ประมาณ
มีใครคิดว่าถ้ามีอยู่ในสัญญาแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นตรายาง
ไม่จำเป็น
ยกมือครับ ยกสูงๆครับ นั่นแสดงว่าที่เหลือคิดว่ายังไงก็ต้องมีตรายาง ใช่ไหมครับ คนที่คิดว่าต้องมีตรายางยกมือครับ เดี๋ยวจะมีคนที่เหลือที่ไม่ได้ยกครับ มีตรายางเพราะว่ายังไง save ตัวเองใช่ไหมครับประโยชน์คือ save ตัวเองใช่ไหมครับ ประโยชน์คือ save ตัวเองใช่ไหมครับ แล้วทำไมต้องไม่มีตรายางตะกี้ใครบอกไม่มีตรายางคนเทพบอกใช่ไหมเฮ้ยน้องบอก
อาจจะไม่จำเป็นต้อง มี ปั๊มไว้ในแบบก็ได้นะครับแต่ก็คือเป็นมันจะเหมือนกับว่า ก่อนที่จะทำงานหรือก่อนที่จะส่งนะครับเราก็อาจจะต้องแจ้ง หน้าที่ของผู้รับเหมาให้เขาทราบก่อนนะครับว่าเป็นผู้รับจ้างเนี่ย ต้องมีหน้าที่ คือหนึ่งจัดหาวัสดุอุปกรณ์และแบบที่ถูกต้องมาติดตั้งในงานในโครงการนะครับก็ถ้าเกิดเขาทราบไอ้ในส่วนของไอ้ตัวหน้าที่ของเขาที่ความรับผิดชอบที่เขาต้องทำแล้วเนี่ย นะครับก็ผมคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าถ้าเกิดมีข้อโต้แย้งหรือขัดแย้งเนี่ยเราก็สามารถอ้างอิงถึงกับไอ้ตัวสัญญาหรือสเปคในแบบที่ในการประมูลงานได้เหมือนกันครับ
คิดว่าผู้รับเหมาจะรู้ไหมว่าเขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว คิดว่ารู้ไหมครับ คิดว่ารู้ไหม เคสแบบนี้เขารู้ไหมว่าเขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว โดยทั่วไป
ทราบอยู่แล้ว
ทราบอยู่แล้ว
อันนี้ ผมอาจจะแยกเป็นสองอย่างนะครับระดับปฏิบัติการกับระดับ
อืม
บริหารเนี่ยผมว่าคงรู้แต่ถ้าเกิดอย่างนี้จะเป็นเคสผลดีกับระดับปฏิบัติการ
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่าเวลาส่งแบบหรือช่างหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแบบตรงเนี้ยเวลาเราอนุมัติไปเนี่ยเวลาอ้างอิงในการทำงานนะครับ ผมก็เข้าใจว่าผู้รับเหมาก็คงจะใช้ตรงเนี้ยกระจายงานออกให้ทางหน้างานครับก็คงจะมีผลกับ ระดับปฏิบัติการครับ
ใครที่คิดว่าเป็นตายางแล้วจะถอนตายางออกไหมที่ยกมือตะกี้ ฟังจากเพื่อนแล้ว หรือว่ายังไม่ถอนตายาง มนเทพนี่ถอนไม่ถอน ไม่ถอน ไม่ถอนตายางยังยืนอยู่ใช่ไหมครับ จนกว่าจะมีใครมาทักท้วงเดี๋ยว ลอกกันเลย ว่าสิ่งที่ทำนี้เพื่อประโยชน์ของคุณไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของผม ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของ consult ประโยชน์ของผู้รับจ้างเองเพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าคุณต้องรับผิดชอบผมไม่รับผิดชอบ คุณต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะเสนอมาผิดเมื่อไหร่แล้วผมตรวจผิดนี่ผมไม่รับนะคุณรับนะใช่ไหม
ของเขา
ใช่ไหม ประมาณนี้ถูกไหม เพราะจริงๆแล้วอย่างเงี้ยกรณีศึกษาที่มันผ่านมาในอดีตเนี่ยนะเรื่องนี้เนี่ยมัน ถอนตายาง เรื่องนี้คือถอนตายางที่ผ่านมานะถอนตายางก็ไม่เอาก็ไปสู่ระดับบน เลยหลายๆคนที่อยู่ในองค์กรไม่ได้หมายถึง PPS นะหมายถึงที่เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นมา แต่มันก็ไม่ได้เป็นกรณีที่เป็นบรรทัดฐานสำหรับทุกที่ไม่ใช่ นะครับถ้าเกิด site ไหนทำไปแล้วไม่มีปัญหาก็ ทำไป site ไหนมีปัญหาก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะจริงๆแล้วถ้ามีอยู่ในสเปคหรือมีอยู่ในสัญญาแล้วเนี่ยความจำเป็นของมัน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะอะไรเพราะว่ามันมีภาระมันมีหน้าที่และมีความรับผิดชอบอยู่แล้วไม่งั้นเนี่ยทุกเรื่องต้องเอามาเป็นตายางหมดเลยนะในเรื่องของความรับผิดชอบที่ผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบอ่ะมีตั้งหลายเรื่องเลยนะ ถ้าเราอยากจะย้ำกับเขาแสดงว่าเราต้องไปทำตายางอีกชิ้นหนึ่ง แต่อยากจะย้ำเรื่องไหนให้รับผิดชอบต้องมาทำตายางอีกชิ้นหนึ่งนะครับนั้นเรื่องกรณีแบบนี้จะเป็นกรณี คลาสสิกเลยว่า บางทีเราทำ เป็นปกติวิสัยอยู่ site นี้ก็เอาตายางนี้ไปใช้อยู่ site นี้ก็เอาตายางนี้ไปใช้ไปใช้เรื่อยๆจนไม่ได้คิดว่าจะมีคนท้วงติงกับเรา พอมีคนท้วงติงเราจะได้กลับมาคิดว่ามันเป็นความจำเป็นจริงหรือเปล่า นะครับเพราะบางที มันอาจจะถ้าความเห็นผมเลยนะถ้ามันมีอยู่ในสเปคในสัญญาอยู่แล้วผมไม่เอามาให้มัน ผมมีความรู้สึกว่าบรรยากาศมันเสีย บรรยากาศในการทำงานมันเสีย บรรยากาศในการบริหารงานมันเสียแต่ถ้าเกิดเขาไม่คิดอะไรนะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาคิดอะไรเนี่ยมันจะบรรยากาศมันจะเสีย แล้วจะโยงใยไปหลายๆเรื่องว่าแล้วพี่ทำอะไรบ้างแล้วพี่รับผิดชอบอะไรเนี่ยมันพาไปคุยเรื่องอื่นกันหมดเลย ว่าแล้วที่พี่มาอยู่เนี่ยอยู่กับผมเนี่ย8 ชั่วโมงแล้วมี OT 4-5 ชั่วโมงเนี่ยทุกวันเนี่ย พี่ทำอะไรยังไม่เท่าไหร่แล้วที่พี่ทำพี่รับผิดชอบอะไรบ้างเนี่ยมันจะเกิดคำถามเกิดคำตอบไม่ได้ ผมก็เลยมองว่าถ้ามันมีอยู่ในสเปคมีอยู่ในสัญญาแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นแล้วมันจะทำให้บรรยากาศการทำงาน ผมว่ามันติดลบนะมันเสียไป นะครับมันจะทำให้เราควบคุมเขายากขึ้นถ้าเกิดว่าเจอผู้รับเหมาที่เขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำเคสเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ เพื่อ เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ กลุ่มที่ 1 คิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นเคสไหน กลุ่มที่ 2 คิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นเคสไหน กลุ่มที่ 3 เป็นเคสไหน ผมเขียนไว้บนกระดาน แล้วพรุ่งนี้ก็มาว่ากัน เคส 9 นะ กลุ่มที่ 1 เคส 9 6 เดี๋ยว
ตอบยาก
ก็เป็นตามนี้นะ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาว่ากันแค่ 3 เคสนี้นะครับ